ใส้กรอก
ยายก็มัน
ออกลูกแล้ว
เออ
โอ้ย พี่น้อง
กินตัวเลย
กินเนี่ยเออ
มันกินลกกินลกมันผมต้องกินมันบ่
ใช่ครับหมามันปกติมันกินโลกมันปกติมันจะเอาโลกออกให้
นี่ได้หนึ่งตัวแล้ว
กินตัดออกนั่นบ่
เนี่ย
ต้องตาย
กัดออกมันนี่
ไม่เคย
หาดูยากนะ
หาดูยากนะคะนี่ไม่เคยเห็นนะหมาคลอดลูก
มันจะ
ตัวเมีย
ออกแล้วเนี่ยมาดูว่ามัน
ออกมาแล้วหนึ่งตัว
ปกติเคยมันออกลูกแล้วมันเสียเนาะ ยังออกตัว
ในปกติมันนี่มันร้องขี้เหร่
เฝ้านะคะ
ซื้อหวยเด้อซื้อหวย
วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStyles นะคะ มาวันเพื่อนชมหมา คลอดลูกนะคะ
ยังเพิ่งออกตัวเดียว
จะเรามาทำคลอดน้องใส้กรอกนะคะ
น่าจะยังมีอีก
6ตัว
ไอ้นี่ไว้ว่าหก
แต่มันออกลูกได้ตัวใหญ่เนาะ
ออกมาแล้วหนึ่งตัวเพื่อน
จะกัดให้ร้องอ่ะ
แต่ที่ร้องให้อันนี้
เนี่ยมันจี
ให้ใจ
แม่
เมื่อตอนกลางวันเขาวิ่งอ้อนอยู่ เขาเจ็บท้องบ่
พ่อมันกับขาวทำไมออกมาสีดำวะ ไข่วะเออไข่นั่นน่ะ เออ
ไอรีด้าเหรอ
ไอรีด้า
ไอรีด้ามัน
สีดำ
หานม
ก็เลยมาแล้วนะกอดเมื่อเช้านะคะ
นอนลงนอนลง
เหยียบลูก
มึงนี่ก็โอ้
อย่าไปทำเขากำลังของลูกเนาะ
โอ้ มาดูเขาคลอดเขาจะคลอดให้เห็นตัวเดียวนะเพื่อนเนี่ยท้องเขายังจะออกอีกกี่ตัวนะนี่
ด้ามาดูลูกเองนะด้า
ด้าเป็นพ่อแล้ว นี่พ่อแล้ว พ่อละ เย่ เย่เย่
เมียนี่ก็ดีใจ
ดีใจเอ้ยมีลูกแล้วไอ้ด้า ยะ
นอนลงนอนลง
เป็นอีกแล้วเป็นอีกเอาอีก ต้องหลับต้องนอนต้องนอนเฝ้าเอา
คนละเป็นชั่วโมงหมดแล้ว
ไฟมาต่อนอนเฝ้าคืนนี้
คลิปนี้นะคะเพื่อน
นอนลง
เคยไหมคะมีทำคลอด เมื่อตอนกลางวัน
บ้านเลขที่โรงเรียน จัดไปวัน
เขาอ้อนอยู่เอง สงสัยเมื่อตอนกลางวันเขาเจ็บท้องมั้งเขาก็เลยอ้อน
เหลือสองสามฮะ
ออกแน่ๆ
บ้านเลขที่อ่ะ มันตะกุยประตูบ้านมันจะพังแล้วเราก็น้องมินดูซิมันเป็นปกติ
บ้านเลขที่235นะคะเพื่อนสวยนะเลขสวยนะคะ
ดูมัน
เบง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 
เอาอีกเร็วๆเปล่า
กำลังเบ่ง
มองไม่เห็นแล้วเพื่อน
ยายทางนี้ทางนี้ยายทางนี้นี่ออกมายายแล้วสีขาว โอ้สีขาวนี่สีขาวสวยโอ้
น้ำค้างแตก
โอ้
นั่นแหละ
เดี๋ยว
สีขาวแล้ว
เห็นไหม
มันต้องได้แม่มันเนี่ยแหละ แล้วสิออกมาดำมัน
ดูมันจะมีกี่สีแล้ว เออ
โอ้โห
เคยทำคลอดนะคะมาทำคลอดลูกหมานะคะเพื่อนๆ
รู้ใครมีโชคมีลาภพรุ่งนี้
บ้าน
ต้อง
เอา
เลขที่33เท่าไหร่นะ
รูดออกมาอีกแล้วบอก
235
235นะ
เอา
มาแล้ว
เพื่อนๆ
มันคือบ่ทันได้แบ่งอยู่
มาแล้วมาแล้ว ทำน้ำค้างแตก
รูดออกมาแล้วบอก
ดูมันจะมีกี่สี
ยังอยู่ในรกอยู่ยังไม่พลาด
เดี๋ยวมันจัดการของมัน ก็หัวไปหาไฟมั้ย จะไปหาฟืน
น้องไปเอา
หาทำไมก็เป็นธรรมชาติของเขา
เสาอันนี้ให้ได้ไหม
หาฟืนมาก่อ
ไป
นี่ตอนนี้มี
ไฟแล้ว
ขาตั้ง
ตัวผู้
เหมือน
เนี่ย
ทำไม
วัวเหมือนควายก่อไฟ
ขาตั้งกล้องให้หน่อย
บ้าบอ
กินด้วยกัน
เริ่มตอนนี้ผู้ชาย
พอรก
รุ่นทะลุเริ่มทะลุเริ่ม
ผู้ชายถือนั่นน่ะ
เรียก
เห็น
อัน
สีขาว
แล้วบอก
นี้ตัวผู้อันนี้ตัวผู้
ใส่กอเบิ้งตัวนั้น
ดูไม่กี่สีตัวผู้ตัวเมียกี่ตัว
ลูกใหญ่แล้วนี่หมานี่มันใหญ่แล้วนี่ลูกออกมาจากตัวใหญ่แล้วนี่โครงสร้างดูใหญ่เลย
มันคือบ่หายใจตัวน่ะ
นี่มันก็หายใจ
หายใจ
คือปิดตาอยู่ นี่ตัวนี้หมดแล้ว
มนทั้งคืน้
โอ ดีดาดีใจได้ลูกแล้ว
เต็ม
โอ้ดีใจมากเลยใช่ไหม
แบ่งกันเลี้ยง
น้ำข้ามอยู่ใน
ใช่ไหมใช่ไหม
แบ่งกันเลี้ยงเข้าไป
น้ำข้ามอยู่ในป่า
เนี่ยทำมันเลย พอแล้ว
คลอดมาทำมันเลย
ใส่ก่อน
แล้วเดี๋ยวมันหนีของมัน
นั่งลงนั่งลง
ปล่อยเขาปล่อยเขาปล่อยเขา
เป็นธรรมชาติของเขา
ค่ะเพื่อนหมาคลอดลูกก็จะเป็นแบบนี้เราไม่เคยเห็นเลยนะคะเอ้ย
นั่งลงลูกนั่งลง
นู่นน่ะมันทับลูกทับลูกทับ
ทับลูกหรือเปล่า
ไม่ทับดอกนั่น
ลูก
มันดินแล้ว
ผมยังไม่ขาดไฟ
ยัง เดี๋ยวมันกินของมันเอง
แล้วมันไปใส่ละ
หมาคลอดลูกนะคะเพื่อน
เดี๋ยวมันข้ามมาอันนี้เอง
เดี๋ยวครับไปข้างในอยู่ข้างใน มีหาทางมาอยู่ข้างในเนี่ยมันอยู่ตะแคร่
อย่าลืมนะคะเพื่อนๆบ้านเลขที่235
ไม่เอารังมาใส่ให้มันล่ะ เอารังมาครอบลูกมันอ่ะ ลกแตก
ไม่รู้แต่พรุ่งนี้ใครมีใครนี่ก็
ใจมีโชค
ดวงใครดวงใครดวงมัน
คนดูทั้งหมดคนในมีโชคทั้งหมด ไอ้หน้าจริงๆ
ไม่เคยเห็นนะนี่
ผมตะงึดตะงึดผมนอนตะงึดกับไอ้เม้น
สีดำหนึ่งตัว
ตัวแม่ได้ตัวสองมิน
แต่สีดำนี่มาได้ยังไงวะ
ไหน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 
ลูกตัวไหนวะ
เออ สีขาว
สีดำลูกไอดีด้าสีขาวลูกล็อกเลน
ไม่สี
ดำปลอดด้วยนั่นนี่ดำปลอดนะ
มันต้องเป็น
มันไม่สีแดงไอ้
ไม่ใช่สีด้า
เรด้ามันสีแดงนี่มันสีดำเหรอ
มันจะไม่โตมันจะไม่โต
สอง
เออ เออหนูเอากล้องมาตั้งเลย แต่ของยายเมื่อกี้ตอนคลอดได้เห็นไหม
ไม่
ตอนมันคลอดไอ้ตัวสีขาวเมื่อกี้น่ะ
เห็น
เออเห็นก็ดูพรุ่งนี้เดี๋ยวส่ง เดี๋ยว
ไม่หนูมียูทูบยายจะอยู่
มา
นี่แม่
ขาตั้งกล้องมา
นู้นอาจารย์ตั้งก่อน
นี่ครับ
ไปขี้เกียจ
อาจารย์ตั้ง
นู้นอาจารย์ตั้งก่อน
ถ่ายละ
นี่แม่ครับเอาตั้งครับ
มันก็จะเกลียวอีเลย
เออ
เออเอ้า
เอา ทำคือหน่อยเขาจะได้ล้านวิว
ใช่ไหม
ได้ขับรถวอลโว่กับเขาบ้าง
ลงไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
สองตัว
ยัง
ยังไม่หมดพี่อีก สิเหมือนเร็วแท้
ก็หกอ่ะ
ไม่รู้แหละมันจะเอาสีอะไรตัวผู้ตัวเมียกี่ตัว
สี่ สี่ขึ้นหรือสี่ลงอ่ะ สี่ขึ้นหรือสี่ลง
สีขึ้น
นะขึ้นนะนี่สี่ลงนะท้องเท้า สี่ลงนั่นสี่ตัว
มองไม่เห็นมันไกล
กล้องไปใส่วะ
ตะกล้องเดินกลับบ้านแล้วกลับเฉยเลยตะกล้อง
ใกล้คุณลูก
เป็นกล้องมา
เดี๋ยวตรงนี้แหละ
นั่นน่ะ
ไม่ไกลนะ ว่ามัน
มันบ่หายมันกินอะไร
ชัดว่าชัด
นี่มันกับซันตาหนีกลางคืน ทำแล้วนี่นะ
มันบ่เห็น
โอ้มีทะเบียน497ด้วยเขาจะแทงเลข497นี่ไหม
ไอ้วัว
ไม่ว่าถือเอาดีกว่านะ
มันปวดท้อง2 ทุ่มกว่า2 ทุ่มเท่าไหร่
มันปวด
ถือเอาก็ได้อยู่
2 ทุ่มครึ่งแล้วนี่มันจะ3 ทุ่มแล้วเนี่ย
ไอ้ตอนมันปิดโทรศัพท์
มันเห็นเงา
2 ทุ่มครึ่งตอนมันเปิดประตูน่ะ
เป็นระบอก มา
นี่สิกันนะ ที่มึงเอา
เอาอีกมันก็เอาอีก นี่นะ
ตัวนั้นยังไม่กัดขาดเลยนะ
ไปเรื่อย
ตัวนึงก็จะไปกินนมอีกตัวนึงก็จะ
ลูกขยะ นี่บอก
ผมเด้ง
แน่แน่แน่
ลูกตัวเลยเต้ามัน
นอนลงลูกนอนลงนอนลง
โอ้นานนะนี่
นอนลงนอนลง นอนลงนอนลงเบงเบงเบง
ตรงนี้สวยนั่นเลย
พ่อนั่นน่ะเขามันล้มเลยเนี่ย
ๆไอ้
เอามาถือ
ถือไป
จับ
จับไปงมมือจะจำ
แต่พวกสูบบุหรี่
แน่แน่แน่พ่อจับอย่างเงี้ยเออ
โอ้ตัวใหญ่แน่เนาะ
พ่อพ่อ
มาอย่างที่ตัวใหญ่ค่ะ
แข้งขาใหญ่หมดมานี่
ตัวใหญ่ด้วยตัวนี้
แม่มันตัวใหญ่
แป๊บเดียวมันก็โตแล้วเนาะไอ้นี่แป๊บเดียวเอง
แต่ก็
โดนยาไปอยู่
ตัวขาวตัวแม่
ตัวผู้
เอาไม่อีกเอาไม่อีกมันระบอก
ยัง
เร็วเร็วเร็วเบงเบงเบง
ไอ้เสือสี่ขาข้างมาเสือ
เบงลูก
สี่ขาข้างมาเสือ
แสดงว่าไอ้ตัวดำนั้นมันได้นมแล้วนั่นน่ะกินท่านั้นน่ะ
ตัวหลังมัน
ใช่
กินนมแล้ว
มันได้นมแล้ว